สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
เสริมดวงค่ะ
วันนี้เรามานั่งคุยกันที่ว่าคนทรงหรือร่างทรงเนี่ย ถ้าครอบครัวเนี่ยพ่อแม่นะหรือว่า
สามีภรรยา
สามีภรรยาเนี่ยไม่ได้เอาด้วยเลยนะ อันนี้เรา
บางคนลูกด้วยนะ
อืม นี่นี่ก็คือปัญหามันก็คือว่าไม่เอาด้วยเลยอ่ะไม่เอาด้วยเลยอ่ะ นะไม่เอาแบบไม่เอาเรื่องไม่เอาราวไม่ใส่ใจไม่คิดจะแบบช่วยอะไรกันเลยแม้แต่น้อยอ่ะนะ ปัญหามันก็มีถามว่ามีตรงไหน มันมีที่ว่า เออเวลาอยู่เนี่ยมันถามว่าความรู้สึกเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วคอยขัดกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คือเขาไม่เข้าใจเราอ่ะ เหมือนเราจะแบบ เอ่อจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องผมเคยเจอนะครอบครัวแบบเนี้ยที่ไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยเขาไม่รู้ว่าการที่เป็นคนทรงหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นจะต้องทำลักษณะอย่างนี้แบบนี้อย่างนั้น ทั้งนั้นที่ว่าชีวิตคนเราเนี่ย คนที่นั่งสวดมนต์เนี่ยเขามีเหตุผลของเขานะทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ไม่ว่าใครก็มีเหตุผลถามว่าเหตุผลนั้นคืออะไร เหตุผลว่ามีคน ชอบถามผมนะว่าอาจารย์เราจะอยู่ยังไงในเมื่อว่า ญาติพี่น้องพ่อแม่ของเราเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่เราต้องมาเป็นคนทรงอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจนะเรื่องราวเหล่านี้เราก็ไปทำของเราซะนะหรือออกไปอยู่ของเราซะเพราะชีวิตของคนเนี่ยใช่ถูกกำหนดเกิดมาให้มีพ่อแม่เดียวใช่ถูกต้องนะหรือเกิดให้มาให้มีคนรักก็จริงแต่ว่าคนรักกับพ่อแม่ไม่สามารถบังคับจิตใจเราได้บังคับจิตใจในที่นี้คืออะไร ในจิตใจในที่นี้ก็คือการที่เราจะดำเนินชีวิตหรือเลือกดำเนินชีวิตอย่างไรนั้นมันทางที่เราเดินนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ตติยัมปิ
พระพรหมาปฏิภาหายา เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทา อะอุเมกะโม ปิย เทวมนุสสานังปิยพระมาณมุตตมัง
ปิโย
นาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม เทตยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ เทเตยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายานามหังโอมสีคเนสายานามหังโอมสีคเนสายานามหังโอมเจ มาตากีทุรคาการีปิยังมามะ เทเตยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะโอม อ่ะมา มันก็มีปัญหาอยู่ที่ว่า ชีวิตครอบครัวคนมันก็ต้องมี หลายคนที่พลาดโอกาสที่จะช่วยคนไปเพราะว่าบารมีไม่เต็ม โดนทดสอบทดลองพญามารก็มาจากคนคนที่เรารักเนี่ยแหละ คนที่เรารักทั้งหลายก็ไม่ใช่ใครบางทีก็มีพ่อมีแม่มั่งบางทีก็มีเอ่อคนคนรักมั่งถามว่าเพราะอะไร ผมเล่าให้ฟังนะกระเจิดกระเจิงกันไปหลายคนเรื่องครอบครัวเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม คนรักที่มีร่างทรงคนที่ไม่เข้าใจเรื่องร่างทรงองค์เทพเนี่ย ส่วนมากอะจากที่ผมเคยอ่านในหนังสือเล่มหนึ่งมา ร่างทรงมีจริงหรือไม่ นะ ก็ส่วนมากแล้วอ่ะคนรักอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้จะต้องแบบแยกบ้านออกไปแล้วไปอยู่ข้างนอกนู้นนะ หรือบางทีเนี่ยต้องออกไปอยู่ห้องหอคนเดียวอันนี้เรื่องจริงครับผมเจอมาเยอะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์โอเล่าสิถึงประสบการณ์หลายคนที่มารับขันกับผมว่ายังไง
ประสบการณ์ตัวเองเลยก็ได้ให้เล่าไหมล่ะ
อืม
คือ จริงๆนะตั้งแต่เด็กมาเนี่ย
อืม
คุณพ่อเขาน่าจะรู้แล้วหรอว่าโอ้มีอะไรบางอย่าง
อืม
แกก็จะชอบพาโอ้ไปไหว้พระพรหมมั่งในซอยบ้านอะไรเงี้ย ไปไหว้ ที่วัดโน้นวัดนี้ให้รู้ฝึกให้รู้จักแบบจุดธูปยังไง วางเอ่อปักธูปยังไงจุดเทียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยสอนตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็เคยไปงานที่แบบว่ามีฤาษีมาต้มน้ำมันเลียงผา
อืม งานพานยักษ์
โอ้ก็เดินโอ้ก็เดินเข้าไปดู ผ่านยักษ์ใช่ เรารู้สึกไม่รู้ โอ้รู้สึกตัวอีกทีคุณพ่อเขาอุ้มโอ้กลับบ้าน
อืม
โอ้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็
อืม
จำได้ว่า ก็ตอนตอนเนี่ยที่ที่มาทำอาชีพเนี่ยก็อยู่ที่บ้านเนี้ยบ้านพ่อแม่นะคะ แล้วก็วันนี้คืนนี้ก็คือมีลูกศิษย์มาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงอะเนาะ มีวันหนึ่งเขากรี๊ดโวยวายโวยวายแต่มีนะมันมีเยอะนะอาการแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ท็อป อาการของคนเป็นร่างทรง
อาจารย์ท็อปเจอบ่อย
ใช่
อืมชิน
แล้วเขาก็ตกใจแตกตื่นแบบว่าเขาดูทีวีอยู่หลังบ้านแล้วเขาก็เดินมาดูกันคุณพ่อคุณแม่เขาเดินมาดูกันว่าเป็นอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกิดสองสามครั้งสี่ครั้งไป เขาก็เลยเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่เราก็ไม่ไม่เคยบอกว่าห้ามลูกไม่ให้ทำ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะติดป้ายหน้าบ้านเราเป็นชมรมหน่อยแกก็ขัดขัดหน่อยแต่ว่า คือคุณแม่ไม่อยากให้โอ้แบบ มี การทำมาหากินเหรออาจารย์คุณแม่อยากจะอยากจะบอกว่ามีป้ายติดหน้าบ้านเนาะอะไรอย่างงี้มัน
มันมันมันไม่มันไม่ใช่หรอก
เขาเขาเขาบอกว่ามันบ้านคนนะลูกอะไรเงี้ยแบบบางทีอยากจะเอาฤาษีตั้งไว้หน้าบ้านเอาพระพิฆเนศตั้งไว้หน้าบ้านเงี้ย เขาก็บอกไม่ได้ บ้านคนนะลูกอะไรประมาณเนี้ยก็คือประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามไงเพราะว่าบางทีเราได้รายได้จากพิธีกรรมตรงนั้นน่ะเราก็มี ให้ท่านให้ท่านด้วยอะไรเงี้ยคือตอบแทนค่าน้ำนมด้วย แต่ว่าเขาก็ไม่อยู่นะคะแค่นั้นแหละเขาก็ไม่อยู่ นะก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง
ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะ
อืม
คนที่มาเป็นคนทรงทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่คุณก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินทุกคนดิ้นรนทำมาหากิน ทุกคนมีอาชีพ
ประสบการณ์อาจารย์ท็อปเล่าได้ไหม มีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยไหม
ก็ไม่เห็นด้วย ไม่
แต่เขาแต่เขาก็ไหว้นี่
เขาไหว้แต่เขาไม่ได้เห็นด้วยเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกเลิกได้ไหมกับอาชีพแบบนี้
อืม
เขาบอกว่าถ้าจะเลิกอาชีพแบบนี้เราจะไปทำอะไรก็ในเมื่อว่าเราเนี่ยถูกเรียนมาแบบนี้ฝึกมาแบบนี้และเป็นแบบนี้มามันคือจิตวิญญาณของเรามาตั้งแต่เด็กๆคือผมได้ยินเสียงการสวดมนต์ได้ยินเสียงการนั่งพร่ำสวดผมได้ยินคนแก่สวดมนต์ตอนแรกผมไม่เข้าใจเขาหรอกตอนผมยังเด็กอยู่ยังกินขวดนมเนี่ยยังกินนมอยู่ผมไม่เข้าใจเขาหรอกว่าทำไมเราต้องมาสวดมนต์ท่านบอกว่า เอ็งอยากทรมานไหมเอ็งอยากเกิดไหมเอ็งอยากเป็นเปรตหรือสัตว์นรกไหมท่านพูดคำนี้ท่านบอกว่าการสวดมนต์ถือเป็นการปิดทางนรกระดับหนึ่งท่านพูดคำนี้กับผมนะแล้วบอกว่าคนน่ะใจสูงอ่ะจะเริ่มเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้
อืม
คนน่ะมีวัฒนธรรมหลายแบบแกสอนผมนะคนน่ะมันเหมือนดอกบัวสี่เหล่า ดอกบัวที่ที่ที่เป็นอยู่เหล่าต่ำที่สุดพูดพูดกี่ทีกี่ครั้งก็ไม่เข้าใจหรอก เหล่าที่สองเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหล่าที่สามถึงจะเริ่มเข้าใจแต่อธิบายหลายครั้งท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ท่านก็บอกว่าแล้วถามว่ากว่าแล้วถามว่าแล้วกว่าตาจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยตาผ่านอะไรมามากบอกว่า ตามีความฝันมาก ฝันอยากจะเป็นเป็นอะไรรู้ไหมแกฝันไว้ว่าแกเรียนวิชาอาคมมา เยอะมากแล้วแกก็บอกกับผมความฝันของผมว่าแกใจจริงอ่ะแกอยากจะเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดนะแต่ว่าหลวงตาของแกเนี่ยได้ดูดวงให้แกแล้วกำหนดแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ให้ไปเป็นเหมือนกับอาอาจารย์ต่างๆไปช่วยคนข้างนอกที่ไปไล่ปอบไล่อะไรได้แกจึงแกจึงไปเรียนเรียนจนจบถูกส่งไปเรียนจนจบมสามมั้งแล้วก็ ส่งไปทำงานเป็นข้าราชการรู้แค่นี้
บอกเลยไหมว่าอะไร
ไม่ไม่ได้บอกไม่บอกไม่บอกก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังแค่นี้แล้วก็แกก็เล่าให้ผมฟังว่า
อืม
กว่าแกจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้กว่าแกจะพร่ำสวดมนต์กว่าจะพร่ำทุกอย่างมาแกพูดแกพูดคำหนึ่ง เทวดาเทพทั้งหลายเลือกคน เลือกคนมาแล้วว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นยังไงถามว่าเลือกมาเพราะอะไรเขาไม่ได้เลือกว่าเป็นเพราะพ่อแม่พี่น้องเองไม่ได้เลือกเพราะเป็นพงเผ่าตระกูลของเอง แต่ที่เขาเลือกเขาเลือกจากการที่เองจะไปเป็นในอนาคตว่าเองจะสร้างชื่อเสียงได้ขนาดไหนนั่นแหละ เขาบอกว่าอาชาในชาติชายชาติอาชาในม้าในม้าม้าแบบว่านี่เขาบอกว่านะยอดขุนศึกจะต้องบุกเดี่ยวแกพูดกับผมแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ายอดขุนศึกบุกเดี่ยวเป็นยังไงแกเล่าให้ฟังว่าท่ามกลางร่างทรงมากมายนั้นน่ะแกบอกว่าแกผ่านเรื่องราวเหล่านี้มามากมายแกบอกว่ามันก็เหมือนเหมือนในนี่นะคนที่มีประสบการณ์มากกับประสบการณ์น้อยไม่เหมือนกันแกพูดอย่างนี้ ลูกตาของแต่ละคนหรือการมองการสวดการว่าคาถาแต่ละคนไม่เหมือนกันถามว่าเพราะอะไรเพราะจิตวิญญาณของแต่ละคนนั้นน่ะถูกสั่งสมมาไม่เหมือนกันแกพูดอย่างนี้เลยนะ แกบอกว่าไล่ผีนี่ยากแต่ถ้าไล่ได้ถือว่าเป็นยอดคนท่านพูดคำนี้นะ แล้วตัวแกเองก็ฝึกฝนมาจนไล่ปอบไล่อะไรได้เสร็จแล้วแกก็บอกผมอีกนะว่า วิชาที่เลิศล้ำที่สุดของแกที่ผมเห็นมาในชีวิตเลยนะ เลิศล้ำที่สุดคือวิชาณหน้าทอง นะ หน้าหน้าทองเนี่ยแกบอกว่าบอกตรงๆนะหน้าหน้าทองเนี่ยครูใครครูมันนะครูเองเองมีครูวันหนึ่งถึงวันหนึ่งบทสวดประจำตัวเองก็จะเกิดขึ้นแกพูดกับผมแบบนี้เลยนะเพราะว่าอะไรแกบอกว่าอะไรรู้ไหมคาถาแต่ละคนมนแต่ละคนนั้น สั่งสมบารมีมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้สวดใช้ท่องนั้นน่ะ ขึ้นกับใจของคนนั้นอนุมานขึ้นในใจแกบอกว่าหลวงตาของอาจารย์น่ะสวดคาถาลงหน้าหน้าทองอีกบทหนึ่ง แต่ตัวอาจารย์เองอ่ะ ตัวตัวตาที่ที่เรียนมาใช้อีกบทหนึ่งถามว่าเพราะอะไรเพราะครูไปคนละทางกันถามว่าครูทางพระก็ว่ากันไปทางพระแต่ครูทางเทพก็ว่ากันทางเทพท่านพาว่างี้นะ แล้วชีวิตอ่ะแกก็ไม่ได้ถูกส่งเสริมให้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเพราะว่าแกบอกว่าพ่อแม่แกก็ไม่มีก็ไม่มีใครส่งเสริมแกแกแต่แกฝึกฝนเองจนเป็น
แล้วแล้วแกได้รับการ
ถ่ายทอด
ยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับจากครอบครัวไม่ไม่มีครอบครัวเหรอ พ่อแม่ไม่ไม่มี
แกเป็นลูกกำพร้า
เออ
แกเป็นลูกกำพร้า
พี่น้องมีไหม ไม่มีเหมือนกัน
แกไม่มีไม่แกแกเกิดมาด้วยความไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครพี่น้องเป็นใครไม่รู้เลย แก
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
แกอยู่ในวัด
อ๋อเป็นเด็กวัดเหรอ
จะหลวงตาหลวงตาเลี้ยงเอาเก็บมาเลี้ยงแล้วหลวงตาก็จดทะเบียนให้เป็นลูกของแกแกบอกว่าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร
แต่แต่ลูกหลวงตาก็
หืม
เอ๊ะ รู้ว่าเดือนปีเกิดไหม
หลวงตาก็ไม่รู้วันเดือนปีเกิด
แล้วแล้วใครดูดวงให้ท่านนะ
ตัวตัวหลวงตาแกแกดูให้แต่แกดูด้วยวิธีของแกแกดูด้วยการจับนิ้วไม่รู้จับนิ้วอะไรของแกแกแกนับตั้งแต่วันวันแรกพศที่เจอหลวงที่เจอแกแกแกนับเอาตั้งแต่คือแกไม่รู้ว่าเดือนปีเกิดนะแต่แกนับเอาจากพศที่เจอเจอตาครั้งแรกตั้งแต่ตาประมาณแกบอกว่า
อ๋อ อืม
ได้ยินเสียงเด็กร้องแวะแวะอยู่หน้าวัดแล้วแกก็เดินไปเก็บออกมาพอเก็บออกมาเสร็จแกก็ว่าว่าเด็กคนนี้ไม่มีสูติบัตรไว้เอาไงดีวะเนี่ยสักพักหนึ่งแกมีเส้นมีสายแกรู้จักกับพวกอำเภอแกก็เลยอุ้มเด็กไปอำเภอไปไหนรู้ไหมไปจดทะเบียนเป็นลูกของแกแกบอกว่าคือแม่ก็ไม่รู้ว่าใครพ่อก็ไม่รู้ว่าใครแต่แกบอกแกรับเป็นพ่อเอาแค่เนี้ยในในสูติบัตรแกมีแกเป็นพ่อแต่ไม่รู้ว่าแม่เป็นใครอืมคือแกบอกว่า
อืม อืม
ตาคนเนี้ยไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีอะไรเลยคือไม่มีอะไรมาแบบตัวศูนย์เลยอ่ะมาอย่างนั้นเลย
หมายถึงว่าตาของท็อปแท้ๆอะนะ
อืมไม่ใช่ตาบุญธรรม
อ๋อ
แกแกมาแบบศูนย์เลยแบบมาแบบไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครญาติพี่น้องก็ไม่รู้เป็นใครไม่รู้เลยเสร็จแล้วอ่ะตาก็มาอ่าหลวงตาองค์เนี้ยเก็บมาเลี้ยงแล้วส่งให้เรียน ให้ไปบวชเป็นเณรแล้วเรียนจนจบจบอะไรรู้ไหมจบมสามแล้วบังคับให้
สมัยนั้นก็ถือว่า
สูงแล้ว
สูงแล้ว
แล้วแล้วบังคับให้ให้อะไรรู้ไหมบังคับให้สึกพอสึกเสร็จแล้วอ่ะก็เอาไปฝากเอาไปฝากเลยพอฝากเสร็จปรากฏว่าไอ้นี่มันเตี้ยไปอีกสองเซนเอาไงดีครับนะเจ้านายแกก็มาเดินเข้าไปหาเจ้านายเลยแล้วแกก็ฝากบอกว่าฝากเด็กคนนี้ด้วยเด็กคนนี้ อ่าสุดท้ายก็เลยส่งมาไว้กรุงเทพเท่าที่รู้ตอนหลังก็เลยมาเจอแกแต่แก
อืม
มีนิสัยอย่างหนึ่งแกชอบเลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงจนแบบคนหลายคนเป็นนายธนาคารก็มีเป็นอะไรก็มีหลายคนเลย
อืม เลี้ยงท็อปด้วย
แกเลี้ยงทุกคนแกแกบอกว่าแกเจอเด็กข้างแกเจอเด็กแบบตามแบบไอ้นี่ไม่ได้เจอเด็กแบบไม่มีโอกาสอะไรไม่ได้แกแกเอาหมดเลยแกไปเลี้ยงหมดเลยผมเจอแกโอ้โหแบบผมยังคิดในใจเลยเออแกมาอย่างงี้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก่อนแกจะตายอ่ะ แกบอกว่า ทุกอย่างอะถูกกำหนดมาหมดแล้ว ไม่เคยมีใครมาขอเรียนกับแกนะแกบอกว่าตลอดแปดสิบสี่ปีแปดสิบสี่ปีเนี่ย แกบอกทั้งชีวิตแกเนี่ย ไม่มีใครมาขอเรียนวิชากับแกแม้กระทั่งลูกแกเองก็ไม่มีใครมาเรียน เหลนแกก็ไม่มี
โอ้อาจารย์ท็อปพูดได้ซึ้งมากเลยอ่ะอาจารย์น้ำตาไหลอยู่แล้วเนี่ย
เออ แกบอกไงว่าว่าตลอดแปดสิบสี่ปีเนี่ยแกแกบอกผมอย่างนี้นะ
โอ้ก็ฟังเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะแต่วันนี้รู้สึก
ว่า อืม
มันกินใจเป็นพิเศษ
ก็แปดสิบสี่ปีแกเล่าให้ผมฟังว่าก็ไม่เคยมีใครมาขอเรียนกับข้าแบบนี้ทั้งๆที่ว่าวิชาเหล่านี้ของข้าเนี่ยมันมีอยู่แล้วข้าก็ไม่เคยให้ใครแกบอกงี้ทำไมไม่เคยให้ใครบอกว่าข้าดูแล้วแต่ละคนที่เอาไปมันไม่ได้เรื่องก็เลยไม่ให้เลยไม่ให้ใครสักคนเลยแม้กระทั่งลูกข้าเองลูกข้าเองคลอดออกมาเองนะข้าเป็นพ่อเองนะรู้ว่าเมียเป็นใครข้าก็ยังให้ไม่ได้บอกทำไมให้ไม่ได้บอกว่าโชคชะตามันนำพามาแกบอกงี้อ่ะบอกงี้ในเมื่อว่าโชคชะตาเนี่ย ข้าอายุแปดสิบสี่แล้วอีกไม่นานข้าก็คงต้องตายแกพูดคำนี้นะ ก็บอกเอางี้เองมาเรียนกับข้าแล้วข้าจะสอนให้จนหมด
น้ำตาน้ำตาไหลไหม
ไม่ไม่ไม่น้ำตาคือข้าจะสอนให้จนหมดไส้หมดพุงแกก็แกก็สอนให้
เห็นเห็นน้ำตาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อแกก็สอนให้อะนะพอสอนให้เสร็จแล้วเนี่ย ในความรู้สึกลึกๆอะ ไม่มีใครไปเรียนไม่มีใครเอา ลูกหลานแกมองบอกว่าของมองไม่เห็นจะไปเรียนทำไมเรียนไปจะได้อะไรอ่ะพูดตรงๆนะ แล้วก็ผมก็เจอแบบ ญาติอะบอกว่าเลิกทำอาชีพนี้เหอะเลิกเป็นเหอะ แต่ผมเลิกไม่ได้ว่าในเมื่อว่ามันเริ่มแล้วแล้วมันเป็นมาแล้วแล้วมันเป็นมาถึงวันนี้แล้ว เขาเลยได้บอกไงว่าเขาบอกเลยว่าเขาถึงได้พูดไงตาผมพูดไงชาติอาชาในอ่ะมันถูกสร้างมาแล้วบอกงี้ถูกสร้างหมายถึงว่าคนนั้นอ่ะถูกฟูมฟักสร้างขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกเกิดด้วยเทวดาเทพพรหมอุ้มสมอุ้มสมหมายถึงว่าถูกสร้างมาด้วยบารมีเทวดาเทพพรหมเขาเขาไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เลือกมาตั้งแต่แรกแต่เราต้องไปไปในทางที่ท่านเลือกให้ถามว่าเพราะอะไรเพราะถ้าเราจะอยู่รอดหรือไม่รอดคือทางที่ท่านเลือกมาให้แต่แรกถามว่าเพราะอะไรเพราะบุญมันมาแบบนั้นถ้าเราไปทำอาชีพอื่นเชื่อเถอะว่าไปทำอาชีพอะไรอะไรอะไรหลวงตาอีกคนนึงนะที่ผมไปบวชก็บอกว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอะไรอะไรเองก็ต้องออกจากอาชีพนั้นทั้งหมด นะ ก็คิดดูทำรัฐวิสาหกิจแล้วออกถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าชะตามันไม่ใช่ชะตามันจะต้องเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้อืม
อีกอย่างธุรกิจส่วนตัวรายได้ต่อเดือนหลักหมื่น
หายหมดเกลี้ยง แล้วสุดท้ายต้องมาเป็นทางนี้ต้องเดินทางนี้ถามว่าเพราะอะไรผมถึงได้บอกว่า คนที่เป็นร่างทรงองค์เทพทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับนะที่เดินมาง่าย เดินมาดีเดินมาแบบโดนไม่โดนใครดูถูกไม่โดนใครว่าไม่โดนใครเหยียบหยามโดนหมดครับแต่แค่เพียงว่า เราทำแล้วเนี่ยเราทำแล้วมันมันดีไหมถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนรู้จักเราเนี่ยมันก็ดีแล้วหลายๆคนนะผู้หญิงหลายๆคนที่มารับกับผมอะแฟนเขาเนี่ยจะชอบบอกว่าอาจารย์นะหลอกผมพูดคำนึงนะถ้าผมหลอกนะผมอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้
อืม
ผมต้องโดนตำรวจจับไปแล้วเอาพูดตรงๆผมต้องโดนตำรวจจับไปแล้วถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าการหลอกคนเนี่ยมันมีการหลอกหลายแบบแต่ผมไม่ไม่เคยหลอก ผมดูอะไรผมก็ดูตรงๆผมว่าตามหลักวิชาการเพราะอะไร
เพียงแต่ว่าคนนั้นน่ะโอ้รู้ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าหลอก
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วค่าครูที่ ที่มาให้ให้เขาเลยใส่พานเนี่ย
อืม
อ่ามันเป็นของแฟนเขาไง
อืมอืม
แล้วคราวเนี้ยเขา อยากจะถามเรื่องของเขาเองซึ่งเขาไม่ได้จ่ายค่าครูในส่วนนั้น
อืมอืม
เขาก็เลยไม่ได้ดั่งใจว่าทำไมไม่ตอบให้เขา เขาก็เลยไปว่าลับหลังว่าอาจารย์หลอก
ถามว่า
ก็ไม่พอใจแค่นี้แหละ
ถามว่าพ่อแม่พ่อแม่ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยต่อว่าเราเนี่ยเพราะอะไรเพราะพ่อแม่เป็นหัววิทยาศาสตร์จัด
อาจารย์ท็อปนะอาจารย์ท็อปเป็นคนที่เทพเขาเลือกไว้อะ มีคนว่าอาจารย์ท็อปแบบเนี้ยเขาก็ซวยนะ
ๆเยอะ เยอะไม่ให้มีมีคน
เขาก็ซวยทีหลังนะ
ไม่มีคนว่าผมมาเยอะแต่ผมอะชินถามว่าชินแล้วแต่แปลกนะคน
คนพวกที่ด่าท็อปทั้งหลายอะท็อปท็อปก็รู้ดิ
อืม อืม ก็คือเขาว่าเราเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่า
เออ
อ่ะ
อ่าอ่าพูดค่ะ
คือพอว่าเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราทำสิ่งใดเราทำอะไรแล้วผมอะถ้าผมไม่ใช่ของจริงนะ ผมไม่สามารถดำรงคลิปทำคลิปเหล่านี้อยู่ได้
โอ้นึกว่าท็อปจะพูดว่านี่
อ่ะอาจารย์โอพูดเลย
ก็นี่ไง คนที่ด่าท็อปอะ ผ่านไปห้าวันน่ะเขาเดินเดินอยู่คนมากระตุกสร้อยเขาอะ
อืม
โดนผลักโดนถีบโดนตบอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อีกคนนึงอะ
อืม
ด่าท็อปอะ
อืม
ไล่ท็อปอะ
อืม
สุดท้ายกิจการก็เจ๊งไง
อืม
เออ
อืม
แฟนก็ต้องเลิกด้วย อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเห็นอาจารย์ท็อปอย่างเงี้ยอย่าไปสบประมาทเขานะ
อืม อืม
เออ ให้เกียรติเขาหน่อยนะคะเขาเป็นคนพิเศษที่คือขนาดว่าท่านท้าวมหาพรหมเลือกร่างเขานะคะ
อืมการ
มีน้อยด้วยนะท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยร่างท่านท้าวมหา เอ่อร่างท่านท้าวมหาพรหมเนี่ย
คือพรหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามีมากหรือน้อยแต่รู้แค่เพียงว่าผมเคยไปประลัมพิธีหนึ่ง คนนั่งกันอยู่ประมาณร้อยคน เอ่อตามหาร่างพรหมไม่เจอสักร่างอ่ะ เออแต่ดันดันกลายเป็นว่าผมมาโดนลากคนเดียวเลยลากลงประลัมพิธีเลยคนเดียวเลย
ก็ ก็ตอนนั้นเพลงมันขึ้น
เออ
อาจารย์ท็อปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยอาจารย์ท็อปเล่าสิ
คือขามันสั่นใจมันสั่นหูมันแว่ว
เขาเขาเชิญท่านท้าวมหาพรหมขึ้นมาค่ะ
หัวมันชาหัวชาเขาจะเล่าเริ่มเริ่มเล่าการให้ฟังใจสั่นหัวสั่น เอ่อขาชาหูแว่ว แขนขาเนี่ย ลมอ่ะ เหมือนอัดมาจากท้องขึ้นขึ้นคออัดจากท้องวิ่งขึ้นคอแรงมากแล้วก็รู้สึกว่าขาเนี่ยวิ่งเร็วมากรู้สึกว่าวิ่งเร็วมันรู้สึกว่าเหมือนกับเขาเรียกเราอ่ะแต่เราไม่ออกไปเราไม่ยอมแล้วเราไม่ยอมเนี่ยเขาเรียกอ่ะพอเขาเรียกแล้วมันมันไม่ออกไม่ได้มันฝืนไม่ได้มันต้องออกไปถามว่าออกไปเพราะอะไรมันรู้สึกว่าตัวมันใหญ่มากร่างมันจะฉีกออกเป็นเสี่ยงๆถ้าเกิดไม่ยอมออกมันรู้สึกอย่างนั้นเลยการบังคับนะ แล้วขาเนี่ยรู้สึกตึงตึงเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเอ็นกระตุกนะเหมือนเอ็นกระตุกขาสั่นปบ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 พอได้ยินเสียงสวดสวดโอมพรหมา โอมพรหมเทวาเขาสวดไงโอมขอเชิญนะญาณบารมีนะท่านท้าวมหาพรหมเอราวัณท้าวมหาพรหมทุกๆพระองค์ท้าวมหาพรหมนะอย่าได้หลบลี้อย่าได้หนีอย่าได้แฝงนะท่านพูดอย่างเงี้ยพอพูดอย่างนี้เสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยอาการผมมันอยู่ไม่ได้มันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง ผมรู้แต่ว่าต้องติดเกียร์ไม่รู้เหมือนใครติดเอาเกียร์ติดที่เท้าผมนะแล้วถึงผมไม่ไปเขาก็เบิ้ลเครื่องอย่างนั้นนะเบิ้ลวน วนใจมันสั่นพอใจสั่นเสร็จเนี่ยแขนขามันรู้สึก มันใหญ่มาก เหมือนร่างกายเป็นนักกล้ามมันบอกไม่ถูก ตอนนั้นอ่ะนะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมบอกได้เลยว่าคนที่เป็นคนทรงเนี่ยไม่ได้เป็นง่ายๆอาจารย์โอ
เปล่าไม่มีอะไรทำตามที่หมอบอก
เออคือท่านอาจารย์โอเนี่ยผมบอกเลยนะว่าบางทีเนี่ย
เรื่องมันสะท้อนใจเออ
เออบางทีเนี่ยผมบอกเลยมันลำบากนะมันลำบากจริงๆนะถามว่าลำบากอะไรถามว่าลำบากตรงที่ว่าจะทำให้คนยอมรับก็เป็นเรื่องยากแต่พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนก็เริ่มยอมรับเรานะ อ่า
อืม
นะพวกนี้อ่าเราเราเราพูดกันเลยนะว่าคนก็ต้องคนก็เริ่มยอมรับเราผมบอกเลยนะนับแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย เดียวดายมากความรู้สึกตอนนั้นอ่ะนะมันรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม มันลำบากเหลือเกินจะเดินทางไหนก็ไม่มีสื่อแต่ตอนหลังมันก็มีสื่อขึ้นมาพอมีสื่อเอ่ออะไรนะ Facebook YouTube ขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ผมอยู่รอดปลอดภัยนะทำให้คนรู้จักแต่ถามว่าคนเราเนี่ยที่จะเดินทางเนี่ยโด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 ยที่แบบว่าคนเนี่ยไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนเดินทุกคนแต่แค่เพียงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้แค่เพียงว่าเราไม่หลอกใครและเราไม่ได้บังคับใครให้ใครมานับถือเรานะจบตรงนี้ง่ายสุดครับนะเอาละนะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจทงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจเครื่องรางของขลังเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลเทวรูปนะคะต่างๆและเสียงครูนะคะติดต่อได้ค่ะ
ตามนี้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ